ผลไม้ไทยเป็นหนึ่งวัตถุดิบที่อร่อยไม่แพ้ชาติไหนในโลก แถมยังสร้างรายได้ทางเศรษฐกิจให้กับประเทศเป็นอย่างมากเลยนะคะ แต่ว่าจากหลายเหตุการณ์ที่ผ่านมาหลายพื้นที่ของไทยประสบปัญหาเกี่ยวกับการส่งออกผลไม้ไทยที่ไม่ได้มาตรฐานค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแพรวอีกครั้งนะคะ กับรายการที่นี่มืออาชีพ รายการที่จะพัฒนาระดับความรู้ ทักษะ ความสามารถ ยกระดับความก้าวหน้าในสายอาชีพ และช่องทางการสร้างโอกาสด้วยระบบคุณวุฒิวิชาชีพ กับสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ องค์กรที่มีหน้าที่รับรองสมรรถนะของบุคคลตามมาตรฐานอาชีพค่ะ และหนึ่งอาชีพที่แพรวอยากจะนำมาแชร์วันนี้นะคะ ก็คืออาชีพคัดแยกผลิตผลทางการเกษตร แต่ว่าจะยกระดับความก้าวหน้าในสายอาชีพ และช่องทางการสร้างโอกาสได้อย่างไร คงต้องให้ผู้มีประสบการณ์มาเล่าให้ฟังแล้วล่ะค่ะ
ตั้งแต่แรกเริ่มมันก็เป็นพันธุ์พื้นเมืองของคลองหาดเขาเรียกพันธุ์ทูลเกล้าทรงระฆังคว่ำเอวคอดนิดๆแล้วก็สีแดงแดงเป็นแดงเลือดนกอมดำความหวานจะอยู่ประมาณ 10-12 องศาบิกสีเนื้อในสีเขียวขุ่นไม่มีเมล็ดนี่คือลักษณะพันธุ์ของเพชรคลองหาดครับ ผมนายยุทธนาทัศมากรประธานกลุ่มปรับปรุงคุณภาพชมพู่ปลอดสารพิษเพื่อการส่งออกของชมพู่คลองหาดครับ เมื่อก่อนเราคัดเกรดชมพู่กันเหมือนว่างูงูปลาปลาตามใจพ่อค้าแต่เดี๋ยวนี้เราคัดตามที่เรามีความรู้ในทางที่ว่าเราอบรมหรือการสอบจากสถาบันที่ผ่านมาสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพก็ส่งทางวิไล ลงกรเข้ามาอบรมเรามาพบปะเรา 3-4 เที่ยวทางเกษตรกรท่านมีอายุหน่อยท่านก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าเรามีความสำคัญซะแล้ว อันดับแรกก็เราพูดกันแบบงกๆหน่อยก็เพิ่มมูลค่าในราคาของชมพู่ 2. หลักสากลที่ยังสาธารณรัฐประชาชนจีน เวียดนาม มาเลเซียเล็งเห็นว่าอ้าวนี่ กลุ่มของปรับปรุงคุณภาพชมพู่ปลอดสารพิษเพื่อการส่งออกสระแก้วเนี่ยมีใบเซอร์จากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพรับรองครั้งนี้เรารู้สึกว่าน่าจะเป็นครั้งแรก ของประเทศไทยอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นจุดของเราที่ว่าเรามองแล้วว่าเรามีความพึงพอใจเป็นอย่างมาก กับเกษตรกรที่ไม่ค่อยรู้อะไรแล้วมารับรู้เรื่องนี้ก็ต่างคนก็ต่างมีความประทับใจในสถาบันนี้ครับ ไม่มีตัวไหนมารับรองเราเลย เพราะเราได้ทำตั้งแต่ปีพ.ศ. 2538 มาแล้ว เราก็ไม่เคยรู้ว่าเราทำถูกหรือทำผิดอาทิเช่นว่าอย่างพ่อค้าคนกลางเนี่ยมาบอกว่าให้คัดแบบนี้นะ แล้วก็คัดตามเขามาพ่อค้าอีกรายบอกว่าเอาแบบนี้นะ ก็ไม่เหมือนแบบแรกแล้วทีนี้ถามว่าเมื่อมีสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพทำการอบรมและมีการสอบขึ้นมาต่อไปมาตรฐานก็กลายเป็นมาตรฐานเดียวกัน ตรงนี้เป็นฝ่ายที่ทางกลุ่มปรับปรุงคุณภาพชมพู่ปลอดสารพิษเพื่อการส่งออก ยินดีกับสถาบันนี้มากที่สุดครับผม ความสะอาดต้องมาก่อน 2. เราควรจะตามหลักสากลกรรไกรตัดลูกชมพู่ก็คือกรรไกรตัดลูกชมพู่กรรไกรแต่งดอกก็คือกรรไกรแต่งดอก มันจะมาสับสนไม่ได้ แล้วก็เมื่อเกษตรกรคัดเกรดสำคัญที่สุดก็คือถุงมือ เพราะผลไม้ประเภทชมพู่โอรสแอปเปิลเนี่ยมันเป็นผลไม้ที่เราขายผิว ถ้าเกิดคุณหญิงคุณนายหรือคนงานเราเล็บยาว เกิดอาการลายทันที นี่คือตามมาตรฐานของเราที่เราตั้งเกณฑ์ไว้กับทีมงานของทางสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ
ชื่อภัทรภาถังเงินค่ะทำสวนชมพู่นะคะ รู้สึกดีค่ะเพราะว่าเราก็ทำอาชีพนี้กันมานานละเราก็ยังไม่เคยมีใครมาให้คุณค่าว่าเราเนี่ยเป็นมืออาชีพนะเราสามารถพัฒนาแล้วก็ต่อยอดอาชีพของเราเนี่ย ได้อย่างดีเลยเป็นอาชีพที่มันตกทอดรุ่นสู่รุ่นได้เลยนะอาชีพของเราเนี่ย มีความสำคัญมากค่ะเพราะว่าเพิ่มคุณค่าให้อาชีพเราขึ้นไปอีกเพราะเราก็เป็นแค่ชาวสวนธรรมดาเนาะเราก็ไม่มีอะไรมาการันตีให้เราว่าเรามีความเป็นมืออาชีพพอจะเอาไปต่อยอดกับอาชีพของเราก็คือไปต่อรองทางการตลาดหรือเราแสดงความเป็นมืออาชีพให้กับทุกคนรู้ว่า เราเป็นมืออาชีพนะเราคัดคุณภาพนะเราผลิตของเราเนี่ยมีมาตรฐานตลอดนะถามว่าเรามีความรู้อยู่ในตัวเราเราก็มีนะเราไม่เคยได้บอกใครหรือว่าแสดงให้ใครเห็นว่าเรา มีความรู้มีความสามารถมีมาตรฐานจริงๆจริงๆชาวสวนที่เนี่ยทำกันมาเป็น10 10 20 30 ปีละเขาสามารถทำของที่มีคุณภาพได้จริงๆแต่ยังไม่เคยมีใครมาให้คุณค่าเขาแบบนี้ ที่นี่มืออาชีพ
หนึ่งในกลุ่มเป้าหมายที่สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพให้ความสำคัญเป็นอย่างมากๆเลยนะคะก็คือกลุ่มเกษตรกร หรือกลุ่มคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับภาคการเกษตรและภาคการเพาะปลูก ต้องยอมรับนะคะว่าผลไม้ไทยเนี่ยเป็นหนึ่งในผลไม้ที่ส่งออกไปยังต่างประเทศเนี่ยจำนวนมากสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศเนี่ยอย่างสูงมาก เพราะฉะนั้นกลุ่มอาชีพที่เราให้ความสำคัญคือกลุ่มอาชีพคัดแยก ผลไม้ ตอนนี้สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพก็มีมาตรฐานอาชีพที่เกี่ยวข้องคือคัดแยกชมพู่ คัดแยกลำไยนะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มผลไม้ที่มีความสำคัญ ถ้าหากว่าเราทำอย่างมีความรู้ มีทักษะที่ดีเนี่ยก็จะทำให้ผลผลิตที่ได้จากตรงนี้เนี่ยตามมามีมูลค่าอย่างมหาศาลเลย ในปัจจุบันเนี่ยในปี 2567 เนี้ยนะคะ สถาบันคุณวิชาชีพเองก็ก้าวไปสู่เรื่องของทุเรียนแล้วนะคะ เช่นการคัดแยกทุเรียน หรือแม้กระทั่งการปลูกทุเรียนนะคะ ถ้าเราสามารถพัฒนาคนของเราเนี่ยให้เข้าใจตั้งแต่ต้นน้ำจนกระทั่งถึงปลายน้ำ เมื่อมีมาตรฐานอาชีพที่ชัดเจนแล้วเนี่ยคนก็จะถูกปลูกฝังแล้วก็ถูกฝึกอบรมนะคะ ถ่ายทอดความรู้ตรงนี้ไปยังคนทำงานได้อย่างค่อนข้างที่จะชัดเจน เป็นอะไรที่วัดได้แล้วก็พัฒนาได้ค่ะ
ในโลกของการทำงานนะคะ นอกจากจะต้องใช้ความรู้แล้วก็ยังต้องใช้ทักษะรวมถึงความเชี่ยวชาญอีกด้วย แต่อะไรจะเป็นเครื่องมือที่บ่งบอกหรือว่าการันตีความรู้ความสามารถ ให้สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ องค์กรที่มีหน้าที่รับรองสมรรถนะของบุคคลตามมาตรฐานอาชีพ เป็นผู้การันตีได้ค่ะเผลอแป๊บเดียวมาถึงช่วงเวลาที่ต้องบอกลาคุณผู้ชมอีกเช่นเคยแล้วนะคะเราไปแล้ว สวัสดีค่ะ